สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องวันดีๆนะคะ วันนี้ก็มีสาระเกี่ยวกับ น้ำข้าวมาฝากนะคะ พอดีว่า แอดรู้สึกไม่ค่อยสบายนะคะ ก็เลยนึก ขึ้นได้ว่า ตอนเด็กๆแม่เคย ทำน้ำข้าวผสมเกลือให้กินนะคะ ตอนที่เป็นไข้นะคะ น้ำข้าวก็จะมีประโยชน์นะคะ มีวิตามิน บี วิตามิน อี สูงนะคะ เหมาะกับคนป่วยที่กำลังพักฟื้นไข้นะคะ เพราะน้ำข้าวมีสารอาหารที่สามารถดูดซึมสารอาหารในร่างกาย ได้ดีนะคะ ไม่ทำให้ท้องอืด ไม่ทำให้ท้องเสียนะคะ ร่างกายสามารถดูด ซึมสารอาหารจากน้ำข้าวนะคะ ไปหล่อเลี้ยงร่างกาย ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นได้เร็วนะคะ แถมวิตามิน บี ยัง รักษาโรคเหน็บชานะคะ แก้ท้องอืดนะคะ และวิตามิน อี นะคะ ก็ เป็นยาเย็นนะคะ ช่วยขับปัสสาวะ แล้วก็ถอนพิษต่างๆนะคะ ผิดสำแดงได้นะคะ แก้ร้อนในได้เป็นอย่างดีนะคะ สำหรับใครที่มีอาการท้องเสียนะคะ สามารถ กินน้ำข้าวผสมเกลือนะคะ เล็กน้อย แทนเกลือแร่นะคะ ส่วนวิธีทำน้ำข้าวนะคะ เราก็ รินน้ำข้าวจากข้าวที่เราไปหุงนะคะ ส่วนข้าวที่เราไปหุงก็เราก็ล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็หุง เติมน้ำนะคะ ให้ท่วมข้าว ให้ท่วมสักสองสามข้อมือนะคะ เหมือนเราจะต้มนะคะ พอเราต้มข้าวเปื่อยเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราก็ รินน้ำนะคะ ออกก็จะได้เป็นน้ำข้าวแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ เอาข้าวในหม้อนะคะ อังไฟ การทำน้ำข้าวเวลาหุงเราไม่ได้หุงใส่หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะคะ เราจะหุงเตาถ่านหรือเราจะหุงเตาแก๊สก็ได้นะคะ พอเรารินน้ำข้าวใส่ถ้วยนะคะ เราก็จะ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ หรือครึ่งช้อนเพื่อให้มีรสนัวนิดนึงนะคะ สำหรับวิธีนี้อยากให้เพื่อนเพื่อนทุกคนลองเอาไปทำตามนะคะ เพราะมีประโยชน์มากนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ